เทวดามาไม่ครบสวรรค์เลยสวดไม่ครบ ไปท่องให้มันครบนะ ยังมาไม่ครบสวรรค์ ไปท่องให้มันคล่อง สวดตั้งนานลืม ใส่ ขนมได้ไม่พอใช่ไหม ได้ทุกวันเปล่า ได้ขนมทุกวันเปล่า ขนมก็ได้ถ้ามันสวดผิด ไปสวดให้มันคล่องๆนะไป ก็มีผิดพลาดกันได้ หลงลืมกันได้ ใส่ใจ ที่มันถูกต้องเป็นอย่างไร แก้ไขคืน ผิดกันได้แก้ไขคืนได้ให้มันถูกต้อง ถ้าปล่อยให้ผิดต่อไปไม่ท้วงติง มันก็ติด เป็นเรื่องปกติผิดเป็นเรื่องปกติกลายเป็นถูกไปฉิบ ช่วยกันท้วงติง อะไรขาดอะไรเกิน ก็ช่วยกันท้วงติงด้วยความปรารถนาดี ไม่ได้ จ้องจะติชมอะไร ด้วยความปรารถนาดี เพื่อให้ทุกคนได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ฝนตกทุกวันหรือเปล่า หลังคารั่วไหม ทุย ฮะ วันนี้เห็นตกเยอะอยู่ แก้ไข แสดงว่าแก้ปัญหาถูกจุดแหละหลังคารั่ว เพราะนั้นปีนขึ้นไปดู มันรั่วตรงไหนยังไง ช่วยกันดู เปิดน็อตดูอะไรต่ออะไร เห็นว่า ไอ้ที่ฉนวนกันความร้อนมันพับ มันก็เลยทำให้น้ำ ตกค้างไหลๆรั่วออกมา แก้ไขแล้วก็รอเช็ด ฝนตก ทำไมตกสักที วันนี้ ตกเลยมาเดินมาดู ไม่รั่วแล้วตกเยอะด้วย ก็เลยเบาใจแก้ปัญหาไปได้ ไม่งั้นก็จะแก้ยังไงเนาะ รู้แต่ว่ามันรั่วแต่มันรั่วเพราะเหตุอะไร จะว่าอะไรไป ใบไม้ไปอุดรู รางน้ำมันก็ไม่ใช่ รูก็ ใหญ่กว้างไม่น่า สุดท้ายก็เจอแก้ปัญหาไปได้ เราก็สามารถเอามาคิดเป็นธรรมะได้ทั้งนั้นแหละ ทุกปัญหา เอามาคิดแก้ปัญหากันไป เรื่องของธรรมะก็เรื่องของใจ ใจที่มีปัญหาปัญหาด้วยเหตุอะไร ความโลภก็เป็นปัญหา ความโกรธก็เป็นปัญหาความหลงก็เป็นปัญหาความอิจฉาริษยา แข่งดีก็เป็นปัญหา เพียงแต่ว่าเราจะรู้หรือเปล่าว่านั่นมันเป็นปัญหา ถ้ารู้ว่าเป็นปัญหาเราก็ต้องแก้ แก้วันนี้ไม่ได้ก็แก้มันเรื่อยไปให้พยายามแก้ แก้จิตแก้ใจที่หลงผิดหลงยึดมั่นถือมั่น ในกายในจิตว่าเป็นของเรา แก้กันจนกว่าจะแก้ตกนั่นแหละจนกว่าจะเลิกยึด จนกว่าจะเข้าใจรู้สาเหตุที่แท้จริง มีหน้าที่พิจารณามันต่อไปถ้ายังแก้ไม่ได้ยังยึดอยู่ ยังโลภอยู่ยังโกรธอยู่ยังหลงอยู่ยังอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทยังเห็นแก่ตัวอยู่ อันนี้ถือว่าปัญหายังไม่จบ ต้องแก้กันเรื่อยไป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 แก้จนตาย แก้ไม่ได้ในชาตินี้มันก็ต้องไปแก้ในชาติต่อๆไปอีกปัญหาเพิ่มพูนหนักขึ้นไปอีก ยิ่งเกิด มากภพมากชาติขึ้นกิเลสตัณหามันก็เพิ่มมากขึ้นไปเป็นลำดับ ทำยังไงถึงจะให้ลดภพลดชาติให้กิเลสตัณหามันน้อยลง นี่แหละคือเป้าหมายของเรานักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราต้องมีเป้าหมายชัดเจน แก้ปัญหาใจของเรา ใจเราคือตัวปัญหาที่ทำให้เราเวียนเกิดเวียนตายเป็นทุกข์ไม่จบไม่สิ้น มันไม่ใช่ปัญหามาจากใคร ปัญหามาจากตัวของเราเองที่ไม่รู้ที่หลง ยังไม่เข้าใจธรรมะอย่างท่องแท้ ยังไม่ชัดเจนแจ่มแจ้ง ที่บอกว่าความเพียร ความมานะอุตสาหะ ที่จะแก้ปัญหา ที่มีในจิตในใจของเรา อย่าให้มันแผ่วเบา อย่าให้มันจืดจาง ต้องให้มันเข้มข้นไว้เสมอ ที่ไปวัดดอยมาคราวนี้ มันก็ได้คำหนึ่งขึ้นมาในจิตขึ้นมา มันต้องเข้มข้น พอไปถึง เหมือนกับบ้านเกิดของเราแล้ว มันเห็นอะไรต่ออะไรหลายอย่าง นึกอะไรต่ออะไรก็หลายอย่างที่เราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านสั่งท่านสอนท่านดุด่าว่ากล่าวอะไรตรงไหนอย่างไร มันก็มาเห็นภาพขึ้นมา มันก็ทำให้เกิดความคิดขึ้นมา ว่า ถ้าเราจะ จืดจางในข้อปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติ มันคงไม่ไปไหน มันต้องเข้มข้นเสมอ ถึงจะเอาตัวรอดได้ มันก็ได้คำว่าเข้มข้นขึ้นมา ก็คอยเตือนเรานั่นแหละ ทุกคนที่เป็นนักปฏิบัติ จะต้องคอยหาอุบายมาเตือนตนเอง ให้เข้มข้น ในข้อปฏิบัติอยู่เสมอ วันเวลา ที่จะหมดลมหายใจที่จากโลกนี้ไปก็ งวดเข้ามา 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 เราจะมัวประมาท มัวไปหลง ตามกระแสโลกที่เขา อันนู้นอันนี้ ว่ากันเรื่อยไปทั่วโลก จนลืมแก้ลืมเจ็บลืมตาย ลืมแก้ปัญหาจิตใจของเรา ที่ยังมีปัญหาอยู่พอกระแสโลกที่มันเกิดขึ้นเป็นรายวัน รายชั่วโมง จะรายนาทีก็ว่าได้ มันจะเกิดเป็นกระแส ขึ้นมาถ้าเราขาดความสำรวมระวังเราก็ ตกเข้าไปในกระแสโลก ก็ไป มึนเมาอยู่ในกระแสโลก เลยลืมแก้ปัญหา จิตใจของเราที่ยึดมั่น ถือมั่นในกายในจิตทำให้เกิดความโลภความโกรธความหลง ทำให้เกิดทุกข์นานาประการ เนี่ยต้องเข้มข้น ต้องใช้คำว่าเข้มข้น จริงจัง อย่าให้แผ่วอย่าให้เบาบาง ให้คึกคักให้ตื่นตัวไว้เสมอ แก่มันก็แก่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ให้มันแก่แต่กายแต่จิตใจไม่ต้องไปแก่กับเขาด้วย ให้มัน กระฉับกระเฉงจะเรียกว่าหนุ่มว่าสาวจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะ ถ้าใจมันแก่ไม่เป็นใจมันตายไม่เป็น จะทำให้มันกระฉับกระเฉงเป็นได้ ทำให้มันตื่นตัวเป็นได้ ทำให้มันรู้จากที่ไม่รู้ก็ทำได้ นี่แหละโอกาสแก้ไขมีอยู่ที่บอกว่า อะไรที่เป็นปัญหา ทั้งภายนอกทั้งวัตถุ เราก็ช่วยกัน มองดูช่วยกันแก้ปัญหา วัดว่าเป็นของเราทุกคนเป็นศาสนาเป็นของเราทุกคน ช่วยกันดูแล เพื่อให้ใช้ได้นานได้ประโยชน์ทั้งเราเองและคนรุ่นหลังเรา แต่ส่วนจิตใจนั้นเราต้องดูแลตัวเอง ต้องยอมรับ ว่าเรายังไม่ชัดเจนในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทุกข์เพราะมันไม่ชัดเจน มันไปยึดมันไปแบก นี่แหละปัญหาตรงๆมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไร มันทุกวัน ทุกเวลาทุกสถานที่ จิตใจของเราทั้งหลายจะต้องตื่นไว้เสมอ จะอยู่จะไป ก็อยู่อย่างตื่นไปก็ไปอย่างตื่น ตื่นที่จะรู้ ให้ใจนี้เบิกบานอยู่เสมอ รักษาไว้อย่าให้มันเหี่ยว มันแฟบ มันเอาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายนี่แหละมาทำให้ จิตใจของเราเหี่ยวแฟบเฟื่องฟูเกินขาด ไม่พอดี เราจึงจำเป็นต้องมีความสำรวมระวัง ให้ยิ่ง โลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ช่าง ยุคสมัยมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เราก็คงที่ของเราด้วย การรักษาใจไว้ให้ ไม่ตื่นไปตามกระแสโลก ไม่ขาดไม่เกิน ยังไงยังไงเราก็รักษาความพอดีของเราไว้อย่างนั้น ถึงอาหารจะอร่อยอร่อยแค่ไหน เราก็รักษาความพอดีคือรับประทานพอดีของเรา ไม่อร่อยอร่อย เรารับประทานเพื่อให้ร่างกายเราอยู่ได้บรรเทาทุกขเวทนาเก่าที่มัน เกิดขึ้น เพราะความหิว เอาให้มันหายหิว เอาหายหิวและพอ เนี่ยรักษาความพอดีของเราไว้ กายก็พอดี ใจก็พอดี ถ้ารักษาความพอดีความเป็นกลางเอาไว้ได้ เราจะไม่ทุกข์เพราะการกระทบกระเทือน จากสิ่งภายนอก สิ่งภายนอกก็คือสิ่งภายนอก ไม่เอามา มีปัญหาต่อจิตใจของเรา ตาเห็น สติของเรากั้นเอาไว้ ปลอดภัยหูได้ยินสติของเรา กั้นเอาไว้ปลอดภัย จมูกได้กลิ่นสติของเรากั้นเอาไว้ปลอดภัยลิ้นลิ้มรสสติของเรากั้นเอาไว้ปลอดภัย กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง สติของเราก็กั้นเอาไว้ให้เราปลอดภัย เรื่องที่มันทำให้ เราพอใจไม่พอใจ มันถูกสติของเรากั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เลยกลายเป็นว่าเห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน มันอยู่ตรงนั้น มันไม่อยู่ที่เรา ไม่เรียกมันมาไม่แสกไปรับมันเอาเข้ามาเรียกว่าไม่ส่งจิตออกนอก เราก็ปลอดภัยใจก็ยังเป็นกลางกลางของเราปกตินี่คือการรักษาใจอย่างถูกต้อง เรื่องโลก เขารักษาแผ่นดิน แย่งชิงทำสงครามกันก็ว่ากันไปตามโลกเขาเป็นไป เราไม่มีหน้าที่ ที่ต้องทำอะไรก็ ทำตามหน้าที่ของเรา แก้ปัญหาจิตใจของเรา นี่คือหน้าที่ของเรา ใจไม่ดีก็แก้ให้มันดี ใจเสียก็แก้ให้มันดี จิตใจเศร้าหมอง ห่อเหี่ยวก็แก้ให้มันดีสดชื่นเบิกบาน อย่าปล่อยให้มันเศร้าหมองซ้ำซาก แล้วมันจะยากในการแก้มันกลายเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคขึ้นมาแล้ว อย่าปล่อยให้มันเรื้อรังอย่าปล่อยให้มันยาวนาน รีบแก้ไขผิดแล้วรีบแก้ไขเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็รีบแก้ไขรีบแก้ไขรีบแก้ไข แก้ไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่แก้ หาโอกาสพิจารณากัน จนแก้จนได้ เหมือนรางน้ำที่มันรั่ว แต่ปล่อยให้มันรั่วอย่างนั้นอะไรมาลองอยู่ ทุกปีทุกปีทุกฤดูฝนอย่างนั้น มันไม่ใช่ ต้องหาสาเหตุให้เจอแก้ให้ได้มันก็แก้ได้จริงๆ เนี่ยแหละก็บอกว่าเป็นอุบาย ทุกอย่างเป็นอุบายเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเราได้ทั้งนั้นถ้าเรารู้จักเอามาพิจารณามาสอนตน ให้ตนเกิดความรู้เกิดความเข้าใจ เราจะหยุดเป็นนักเรียนก็ไม่ได้เพราะเรายังเป็นเสขบุคคล ยังเป็น ผู้ที่ยังมีกิเลสยังเป็นคนบุคคลที่ยังต้องศึกษาอยู่ เราก็ต้องเป็นอาจารย์ของเราอีกนั่นแหละ เพราะเรายังต้องได้รับการสอนการอบรม ใครจะอบรมเราก็เรานั่นแหละอบรมเรา มันไม่ฟังก็ต้องให้มันฟังให้ได้ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครทะเลาะกับเจ้าของนั่นแหละ ให้อาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยทะเลาะกันในคนคนเดียวกันนี่แหละ มันดื้อนักก็ทำโทษ ทำโทษเจ้าของ ไม่มีเวรไม่มีภัยอะไร ไม่มีโทษอะไรมีแต่คุณด้วยซ้ำไป มันขี้เกียจนะ ไม่ยอมนั่งสมาธิภาวนา ไม่ยอมเดินจงกรม ให้มันเดินใช้ทั้งคืนทำโทษมัน ให้มันนั่งทั้งคืน ไม่ให้มันนอน ไม่ให้มันกิน อยากกินไม่ให้มันกิน นี่คือการทำโทษเจ้าของ ทะเลาะกับเจ้าของ เอาจนอยู่หมัดจนอยู่ในโอวาท ต้องดีให้ได้ ชาตินี้ต้องดีให้ได้ เห็นเขาลบลาข่าวฟัน เขาหึ่มหึ่มกันอยู่ ทั้งชายแดนแล้วก็ ตะวันออกกลาง มันก็ทำให้เราคิด เขาคิด เป็นเรื่องทำลายล้างเอาตัวรอด มีแต่ฆ่า ฟันกัน จะใจ ดีใจเสียใจก็มีอยู่แค่นั้น ความจริงชีวิตมันมีมากกว่านั้น แต่เพราะความไม่รู้ เขาไม่รู้เหตุของทุกข์ ไม่รู้ทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์และผลของการดับทุกข์ คือเขาไม่รู้อริยสัจสี่ มันเลยคิดไปแบบโลกโลก ตายก็ตายไปกับความหลงความเศร้าหมอง มันเสียเวลาแห่งชีวิตไปชาติหนึ่ง เราคิดอย่างนั้น แต่อย่างเราท่าน มีโอกาสได้ พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะ มีข้อปฏิบัติ นี่คือความโชคดีมากๆ เมื่อเราเอ็นทานเข้ามหาวิทยาลัยเอกของโลกได้ แต่ไม่ใช่ว่าเข้าได้แล้วจะจบทุกคน เราจะต้อง มีความเพียร ต้องขยัน ต้องฉลาด ต้องศึกษาให้เข้าใจ ก็คือการเรียนรู้ วิจัยวิจารณ์พิจารณาใคร่ครวญ สารพัดอย่าง มันถึงจะ มีการขยับขึ้นจิตมันขยับขึ้น ละเอียดขึ้น เข้าใจธรรมะมากขึ้น เมื่อเข้าใจธรรมะมากขึ้นการปล่อยวาง ก็วางได้มากขึ้น จากวางอะไรไม่ได้เลย สุดโต่ง เราก็จะค่อยๆวางได้ทีละอย่างสองอย่าง แล้วก็วางไปเรื่อยๆ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง นี่แหละความเพียรเราทิ้งกันไม่ได้ ความเข้มข้นเราก็ทิ้งไม่ได้ อาศัย ความตายที่กำลังเคลื่อนเข้ามาเคลื่อนเข้ามาใกล้เข้ามาทุกขณะนี้แหละ ให้เราเตือนตนของเราไว้ยิ่งสงคราม ภัยพิบัติต่างๆข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้แหละ น้อมเข้ามาเลย มาเตือนตน ให้ตนมี ความฮึกเหิมที่จะประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมบรรลุธรรม ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่อง จะอยู่จะตาย อันนั้นมันเป็นเรื่องโลก ให้วิตกกังวลว่าเราทำได้แค่ไหนเราแก้ปัญหาใจเราได้มากน้อยแค่ไหนต่างหากนะนี่ให้วิตกกังวลอย่างนี้ มีปัญหาเราก็ต้องแก้ ถึงบอกว่าเอาปัญหาทั้งหลายมาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเรา ให้เราฉลาดขึ้นเราแก้ปัญหาได้อย่างหนึ่ง มันก็เริ่มฉลาดขึ้นแล้ว เริ่มรู้เริ่มมีประสบการณ์ขึ้นเรื่อยๆ นักปฏิบัติต้องสนุกกับปัญหาที่เกิดขึ้นสนุกในการแก้ปัญหา เราได้การบ้านแล้ว อย่าเบื่อการบ้าน ได้การบ้านมา ทำเลยทำเลย แก้โจทย์ โจทย์ให้ความโลภมาแก้ ให้ความโกรธมาก็แก้ให้ความหลงมาก็แก้ ให้ความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทความเห็นแก่ตัวมาต้องแก้ทั้งนั้นนั่นแหละคือโจทย์ของนักปฏิบัติ จึงให้ทุกคนตื่นตัว ในการแก้ไข ความ ไม่สมบูรณ์หรือความขาดความเกินในเรา ทำให้มันพอดี พอดีจนเป็นนิสัย เมื่อก่อนนี้ขาดและเกินเป็นนิสัยแก้ใหม่ แก้ได้ อาศัยความแน่วแน่ความเข้มข้น ที่เราจริงจังขึ้นที่เราจะแก้ไข มันก็แก้ได้ โอ้ถ้าแก้ไม่ได้มันก็เป็นคนเดิมเป็นปุถุชนหนาไปด้วยกิเลส มันก็เป็นคนเดิมไม่เป็นพระอรหันต์ได้สักที มันต้องได้ที่เขาเป็นกัน ที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นกันก็เป็นเพราะเชื่อมั่น มีความเพียร และพยายามเอาชนะตนเองให้ได้และชนะจนได้ ไม่มีสูตรไหน สูตรที่จะชนะผู้อื่นไม่มี มีสูตรเดียว สูตรที่เอาชนะตนเองให้ได้ ต้องรู้เขารู้เรา ศึกสงคราม ถ้าไม่รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งก็แพ้ร้อยครั้ง เรามีศึกกับเราเองเราก็ต้องรู้จักเราเราเป็นคนเช่นไรเราต้องรู้จัก เป็นคนขาดคนเกิน นี่ต้องแก้แล้ว ไม่แก้ไม่ได้ ไม่แก้ ไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ถ้ายังปล่อยให้ขาดให้เกินอยู่ นี่แหละหน้าที่โดยตรง ของเราทั้งหลายของนักปฏิบัติทั้งหลายคือ แก้ไขตนเอง เพื่อใคร ก็เพื่อความสุขของตัวเองนั่นแหละ เราไม่ต้องการทุกข์ แต่ทุกข์มันก็เกิดกับทุกคนนั่นแหละ จึงต้องศึกษา หาทางออกจากทุกข์ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มี ศาสดาใด ที่เข้าใจแจ่มแจ้งเรื่องของทุกข์ เหมือนกับพระบรมศาสดาของพวกเราทั้งหลายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงบอกว่าเราทั้งหลายนะโชคดีแล้วล่ะ ในโชคดีที่ไม่ต้องไปอยู่ ในศึกสงครามกับเขา จึงมีเวลาที่จะ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแก้ไขตนเองได้มากกว่าเขา สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อันนี้มันกรรมดีของเราที่ไม่ไปตกอยู่ในที่ที่เกิดภาวะสงคราม เข้ายากมากแพง ที่ภัยพิบัติเราไม่ไปเกิดตรงนั้นก็ถือว่าบุญของเรามันมากแล้ว จึงอย่าประมาทในชีวิต มีเวลาก็ ปฏิบัติ มีเวลาก็นั่งสมาธิมีเวลาก็เดินจงกรม เห็นอะไรได้ยินอะไรก็พิจารณา น้อมมาเป็นธรรมะสอนเจ้าของ ให้เจ้าของฉลาดขึ้นให้ได้ อย่าปล่อยให้ไอ้ความไม่รู้หรือความหลงมันครอบงำจิตใจซ้ำซากอยู่อย่างนั้น แล้วมันก็จะทุกข์ซ้ำซากอย่างนั้นทุกข์จนตายนั่นแหละ จะออกจากทุกข์ได้จะต้องทำให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน วันนี้หมดเวลาเลิกกันเท่านี้